หายไปไหนเสาร์ที่แล้ว
ไปรับรางวัลที่กรุงเทพครับ
อ๋อ
พอดีได้ รางวัลดีเด่นดีเด่น
ป้าดข่อย
โอ
โอ้ดีใจด้วย
้
จริงๆนะเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเนาะ
อาทิตย์ก่อนกับข้าวกลับไปรับ
ดี
ได้
ดีเด่นหมองใด
รางวัลเนี่ย
รางวัล
มันดีเด่นหมองใดมีแต่ขี้โพด
เอาหลักฐานหลักฐานไม่ให้เบิ้ง
รับแค่เจ้า
จะอาดไปยังไงจะอาดจะอาดไปได้เป็นยังไง
ติดผู้สาวติดผู้สาว
โอ้
เอา
อ้
ติดอย่างเดียวนะ
เว้าเลย
าวจ่าอาร์ตติด
ติดผู้สาว
เอ้นั่นดีกว่าราชการเลยเนาะ
สาว
เห็นเห็นยัง
<laughs> ฝากถึงจ่าอาดเถอะ
เห็นยัง
เห็นอันนั้นดีกว่าราชการนะเจ้าเนาะ
โอ้โห อยู่ขอนแก่น
เห็นคุณหมอเห็นคุณหมอ
ขอนแก่นขอนแก่น
เห็นหมอดีกว่าราชการเนาะจ่าอาดเนาะ แต่งไปจ่าอาด ที่แต่งอีกรอบกว่านี้
สองหนุ่มประชันความ
ผูกแขนผูกแขน
ผูกแขนไม่ซื้อ
หล่อ
กำลังกำลังสิผูก
บ่แต่งอีกรอบมันบ่
น่าจะบ่แต่ง
แอดชิดหล่อกดหนึ่งจ่าเอ็มหล่อกดสอง
ผูกแขน
โอ้ยสิมาสู่ข่อยแดงได้เด้อเบาหน้าฟ้าประท่านนะครับ
ถ้าหล่อเท่ากันกดสาม
เพลงไหนเด้ออันถามให้ถามหน่อย
อันนี้
ชายแดน
ว่าพี่กดบอก
ไม่ได้ข่าวว่าสิมียกสองอยู่เด้
เออมันพริกไม่ได้นะ
แม่นบ่
ประดามากกับเบิร์เท่านั้นนะเพิ่น
อ๋อ
ข่าวว่าสิมียกสองอยู่
สะเก็ด ประดาจะจะต่ำเบิร์แล้วบ่
เอาเดี๋ยวนี้เห็นว่าแถวนั้นเขาเจ้าอัน
ตามอย่างนี้
มาเคฟกันถามว่าประดาต่ำเบิร์แล้วบ่
นั่นแล้วมันบ่
เต็มกำลังกันอยู่
เออแล้วทางอุดรทางอุดรมีไส้เขาเจ้าคือว่าอัน
เป็นจะกินอยู่หรอวะเฮ้ย ก็ข่าวอยู่เนาะ
อันอิหยังก็อพยพแต่วันที่ยี่สิบสี่ขึ้นวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ
มันกินได้อยู่
เห็นบ่
เออเบิ่งข่าว พากันอพยพขี่รถ
แล้วแต่แจ้วโก้นะมัน
ออกจากพื้นที่
คิดคิดว่าคิดว่าเพราะว่าเขาก็ยั่วยุเฮาตลอด
บ่ได้ไปบ่รอบนี้
บ่บ่ครับ
รอบที่แล้วได้ไปบ่
บ่ได้ไปมีแต่สนับสนุนสนับสนุน
อ๋อ กองนุนเป็นกองนุนเด้
เอาเมื่อคืนได้ข่าวว่า
เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อเอานะ
เหยียบอันนั้นเจ้าของเนี่ย
เอานะเอาเงินอยู่กระเป๋านะไปซื้อเอา
ฟังเบิ่ง
การเมืองสอน
<laughs> มันชัวหลายตอน <laughs> มา
เออ เหยียบกลับเหยียบกลับ
เสวนาเรื่อง
มา
เจ้าของ
ว่างเองเหยียบเอง
ไทยเขมรและงานนี้
ฟังเองเหยียบเอง
เออ
ถามข่าวข้าวถามข่าวข้าว
ขอข่าวค่ะการเมือง
ถามข้าวถามข้าวเหรอบ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวด
อืมประเทศประเทศ
อืม
ประเทศชาติ
ได้ไปรับรางวัลอาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
อืม
ไปรับรางวัล
แล้วว่านี่ยัง
ก็ดีใจกับจ่าเอ็มด้วย
ได้รางวัลที่ไปเรียนเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ดีเด่น
นักเรียนดีเด่น
งาน
อืม
สุดยอดเลยเนาะ
นี่เลย
อืม
จะได้เป็นผู้กองเลยเนาะ
ยอดเลย
มากับอันผู้ดีผูกแขนบ่นะ
ได้รับกับไป
กับกับงามอยู่เด้เนาะ
พลเอก นพดล
อืม
พบพบพบ
อืม
แล้วอันนี้ยัง
ลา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 ปลูกอะไรหนึ่งขึ้นเยอะเลย
ยังยังเป็นจ่าให้เขา
เออ
ปลูกอะไร
โอ้บ่เป็นผู้หมวดง่ายเด้โอ
ยังยังโอ้ท่านได้มีบุญวาสนาอยู่
้
อู้ยากเด้
กินแล้วก็กินแล้วเลยก็กินก้อน
มันแย่งกันหลาย
แต่พี่ชายข่อยก็จักปีวะ
เขา
บ่
แต่แต่เดี๋ยว
อ่ะกิน
บ่ง่ายดิ
เราเป็น เราเป็นร้อยเอกแล้ว
บ่
ไม่เรากิน
บ่นี่นี่กิน
เดี๋ยวถ้าติด
ไม่ได้
อันนี้นี่กินตัวนี้
แล้วมัน
เออขึ้นเออ
ไหลไปตามวาระดอก
ตามว่าล่ะ
ถ้าติดแล้ว
โอ้เราสอบอยู่ สามสี่ปีไปเนี่ย
มัน มันสิยากตอน
ตอนสอบขึ้นเออตอนขึ้นเนี่ย
ขึ้นเออ ตอนจ้าขึ้นเป็นได้ลอยครับยาก
ตอนนี้เราเป็นผู้กอง
อืม
สื่อสาร ของเจ้า
เขาสื่อสาร
เออเจ้าสื่อสารปะ
ผมช่างเขาช่าง
อ๋อสั่ง สื่อสารทหารเรือ
สื่อสาร อืมเขารอ
อืม
อยู่ชลบุรีป่ะ
แม่นไปหีบ
อืม กองเรือยุทธการ
ตอนแรกเราก็อยู่อันนี่แหละอยู่ไอ้ อยู่บางนาเนี่ยไหม
อย่างมากล้อง
ไอ้กรม
บางนาตราด
กรมไอ้ยังก็ไอ้กรมสรรพวุธ ตอนแรกๆเลย
เอาบรรจุลงหัน
เออ ตอนแรกอยู่กรมสรรพวุธ อยู่บางนาเลยไหม
อืม
สมมุติเห็นอย่างไร แต่ละมือแต่ละเว้นเลย
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราจะเอาไม้บ้านบ้านกิน
ตอนนี้ตอนนี้คลิปปังได้ไหมไงนะ คลิปปังนะ
มือเศร้า
ย่าบ่ย่าบ่
เออ
มือเศร้าเนี่ยเขาตั้งชื่อให้ไปแต่เฮือแล้วก็
ได้ปะ
หัวคอดีหัวคอดี
ลงก็ลงมาแล้วก็ตั้งเป็น
ได้ปะ
หัวคอดี
ได้ไหม
จักลอยแล้ว
จะเก้าร้อย
โอ
นั่น้
ยหลังบ้านพันแล้ว
ทะลุพันบ่ที่ที่
สามพันละมั้ง
ปุ๊กข่อยตะหกโมงเอิ้นข่อยตะหกโมงไหม
ทะลุพันแน่นอน อ่า
เออ
สามพันแล้ว
ใส่หัวข้อใครใส่หัวข้อใคร
เอิ้นข่อยตะหกโมงเอิ้นออกมาถ่ายคลิปมานะ
เอินตอนนี้
ใส่หัวข้อ
มื้อ
ดีนะ
ใคร
เช้านะ
ถ้าเอิน
ย่าชิ
เออ
แล้วจะให้นี่อยู่นะ
โอ้
ทำทาไปทางหญ้าอยู่ไหนเพื่อนทาง
<laughs>
อ้าวที่บอกเมื่อเช้าไม่ให้ใส่บอก
จอกแก๊กจอกแก๊กเนี่ย
มันลืม ลืมไม่รู้ว่าจะบอกว่าลืม
ชิด
ลืมเดี๋ยวเปลี่ยนไหม
อย่าบอกชิดไม่ต้องบอกนะรู้แล้วหัวข้อเออเออรู้แล้วรู้แล้วจำได้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
มันบอกอยู่ในคำทายแล้วก็จะ
เอาดูอันนี้ตั้งเองแล้ว
อ่ะ
ตั้งเองแล้ว
ไม่ไม่ใช่พอมาถึงลืม
ตั้งแต่ข่อยมานี่มาถามแต่แต่หัวคอ
<laughs>
ทางยาวมือเช้าเนี่ยก็จะได้หัวคอได้ที่ทาง
อ๋อ
เออ
อืม
คำว่าจะได้หัวคอก็จ้างอีกก็ไม่ให้ไทย
มันคืองานมันคืองาน
อ่า
อืม
มันคืองานให้มัน
อืมอันนี้เขาไทยนี่ก็งานด้วยนะ
อืมค่ะ
งาน งาน
ก็อัปเดตสองหนุ่มไง อืม
ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนานแล้วน่ะ
ภารกิจเยอะด้วย
ในรอบสักเดือนในในรอบ
แต่เข้าไปดูอยู่ไปซอง
คนนี้เขาก็อยู่
รอบเท่าไหร่
ไปแง่งมันอยู่
ทหารยาเอ็มมันนี่เขาก็อยู่หนอง
ส่องเรื่อยแล้ว
ทายพ่อกับแม่
แสง อืม
อยู่แต่บ้านช่วงนี้
มีเจ้าเอ็ดให้มันแล้วเด้อเดี๋ยว
อืมได้ข่าว
ผู้
นะยา
ว่าแอดชิดจะไปเที่ยวประเทศ
เฒ่าเฒ่า
เอ็ดไปเถอะละ
ลาวอีกพาลูกสาวไปเที่ยวอีก
แปดนาทีก็พอเนาะ
อ๋อมีโปรแกรมละ
เออมีโปรแกรม
ปิดเทอมนะ
อืม
วันที่
ก็จะเห็นลงคลิปย้อนหลังกับมีแต่งามๆเลยเนาะ
เขาไปเที่ยวลาวเราก็ติดตามดูเขาเหมือนกันแต่เราไม่ได้คอมเมนต์หรอก
เห็นลงไปเที่ยวเล่าวนะ
โอ้ยมันบรรยากาศดี
เออคิดไปลาวแล้วก็ดูคลิปเขาอยู่
ผมเคยไปเทื่อเดียวไปเมืองเฟื่อง โดนแล้วล่ะ
อืม
ไปเมืองเพื่อนพ่อเชียงเพียวเด้
บ่
อืม
เราก็เดี๋ยวค่อยมีโอกาสค่อย
พ่อเชียงเพียว
ตักบาตรอ่าตักบาตรแนะนำนะ
ไปเนาะ
เอาไปเลย
อยู่อยู่ละคองห่วย
เออ กะ
เอาไว้พ่อไอ้เพียว
อันจามาจา
เออ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
มาจากกรุงเทพ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อะไรนะเค้กบ้านสวนบ่จา
คิดคิดถ้าเราไปถึงปุ๊บเราบอกว่าไปเวียงจันทร์
เขาเอิ้นว่าเค้กบ้านสวนแมันบ่แซ่บแซ่บ
เขาก็พาเราไปเลยนั่งรถบอก
ด้ามนี้บ่ได้กินในปลาดาเอ้ย
สองแถวบอก
นั่งรถถ้าแบบ
ด้ามนี้บ่ได้กินแล้วเอากินเลยนะจามาฝากฝากจากจ่าเอ็ม
อยากไปสบายๆก็นั่งรถตู้อยู่อุดรก็มี
แมนของฝากจากจ่าเอ็มมาจาก
อืม
นั่งรถทัวร์
กรุงเทพเขาไปรับ
อืม
ไปลงโน่นเลย
รางวัล
จ้ะ
เวียงจันทน์
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่พอไปถึงนู้นปุ๊บนั่งสองแถวเข้าไปบอก
ขอบคุณหลายๆเด้อ กล้องหันมาได้
มันก็แล้วแต่มันเช่ารถมันจะมีที่ให้เช่ารถ
กล้องหันมาได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ่าเอ็มเด้อ
อ๋อแถวนั้นมีที่พักบอกมีไหมใกล้
มันก็มีเหมือนกันแหละมีรีสอร์ทมีนะ
ไอ้นั่นนะไอ้ ไอ้ก้าวเนาะพวกก้าวมันไปประจำนะ
เก่ามันอยู่คำมวนนี้
ตาสวดตาสวด สวด
<laughs>
ดาดาเดี๋ยวก่อนดาดา
ครอบหมู่หลายอยู่
ดาดา
อืม
คู่มือเลย
เดี๋ยวก่อนหนึ่ง
หมู่
คู่มือ
สองสาม
คนไทย
คู่มือนี่อยู่กับเสือพาไปนะมัน
แบกทุ่งเที่ยว
ไหนเอา
โอ้เนาะ
เออส
ใหม่เอาใหม่
เอ่อ
ว
โอ้ยระวังฟันหลุดเด้อดาดา
นาย สารดี โอ้คน
แต่บรรยากาศมันงามอีหลี
สำหรับคลิปนี้
คนที่เหมือน
งามอีหลี
บรรยากาศดี
ก็ประมาณนี้นะ
แต่ว่า
บรรยากาศดี
เอฟ ซี
ผมบ่มีโอกาสนะผมบ่มีค่อยมีเวลา
ขอบคุณเอฟ ซีท่านมากค่ะ
ไอ้เชียงเพียวมันชวนไปเที่ยวบ้านอยู่เชียงเพียวไปซื้อบ้านไว้อยู่พุ่นด้วยไชสมบูรณ์
อืม เอ้ยเพิ่นไปดี
อืมเชียงเพียวเราไปซื้อบ้านอยู่พุ่น
กับไอ้ไอ้น้อยมา ทีมงานเพิ่นนะ
เออไอ้จันปอง
ปองปองอ๋อปองปอง
เออจันปอง
มานี่
นั่นแหละไปพ้อกันในพุ่นน่ะซัดกันเราจะฮอด
จ้าอันอันชิด
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ชิดกันแกงเห็ดชิด
เบย เบยเล่า
<laughs> เอ้ยฮะ
กันแกงเห็ด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ปาด
ไปแล้วค่ะ
กันแกงเห็ด
เอาทาก่อนทาก่อน
แกงเฮ็ดบ่
<laughs> โอ้ไม่เด้อ
แกงเห็ดน่ะนะในหม้อน่ะ
ลงมาแล้วนะ
แกงเห็ดตาเห็ดโปะน่ะนะกินแล้วมันไม่ได้เลิศบ่เสื้อฝา
เมื่อวานเบิ่งคลิปถางป่ากับโอ้ปังนะของบ้าวบ้านนานะ
ฮะ
จ้าแม่ถึงแล้ว
ปลาบัดหน้าปังกันบ่ พูดแล้วของยาอาชีพพูดแล้วปัง
เบิ้งให้คอยได้เด้อพี่น้อง
ถึงแล้วสิบ
ระดมระดมระดม
จักหานาที
เก้าแล้ว
ซ้อมบ่
เด้อ
อ่ะเดี๋ยว
เก้า
เจ้า
ของ
นาที
บ่ไปเสียหญ้าเมื่อเช้านี่ไม่แย่นั่นน่ะทางหญ้าเมื่อเช้า
ของเพิ่นแล้วที่นะ
อ้าวคอยกับปักกวาดล้านองค์ปูเด้เบิ้ง
จ้า
เออ
ให้คอยได้เด้อ
บัดยามยางลงมายางลงมากันเสียหญ้าจอกจอกแก๊กแก๊กตัวก่อนยางลงมาแตะเช้าพุ่นน่ะเนาะคือ
ประหยัดนะ ถ้าพยายาม
คอย
ตัว
ไม่
พยายาม
พยายาม
ไม่แย่อันน่ะ
ตรง
เลยเรา
ไม่แย่อันนั้นน่ะอัน ยางมาแตะเช้าแล้วก็เอื้อนรถน่ะ
คอยพยายามตรงคอยเอิ้นก็สิว่าโอ้ยคนกำลังหลับกำลังนอนสิมาเอิ้นเฮ็ดหยังหั่นนะ
โหข่อย
ก็ให้มัน
เลย
ตื่น
ตื่นให้มัน
บ่กล้าเอิ้น
ข่อย
นอนเห็นหยังกระดกกระโดด
ข่อยตื่นแต่เช้าแล้วข่อยบ่ลุกตื่นแล้วบ่ลุกเลย
มันว่า คอยตื่นแล้วเขาบ่ลุก
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะแต่ว่า
บ่ลุกจังได๋สวมา
ตอนดึกๆคอยพยายามโตงไหมเจ้าคนยิ่งเล่าคุยกับผู้ใดนะเสียงไม่ยิ่งไหมคอยเลยแอบเบิ้งแอบ
อืม อืม
อ้าวอ้าวอ้าวมันเพิ่น
ซองอยู่
มีแต่คุย
ละเมอบ่
บ่แม่น
มีแต่คุยแต่กับลูกสาวแหละ
อ๋อคุยกับลูกสาวคิดว่าคุยกับผู้ใดคือได้ยินเสียงไม่ยิ่งเนาะก็แอบซองแอบเงี่ยหูฟังอยู่
อืม ใส่หลายข่อยเด้อใส่หลายข่อยเด้อเจ้าเจ้า
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
จอฟังเลยจอฟังเลย
สิโดน
สวัสดีค่ะ
อืม เดี๋ยวสิว่า
คอยทำทางไปยามตรง
เดี๋ยวสิว่าโดดมาเทื่อนัดผู้สาวมาเฮือนบัดสิว่าอีกโอ้ตายข่อย
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ไปแอบไปแอบฟังเขาคุยกัน
อื ม
ที่แรกเพิ่นก็ว่าทำทางไปยามตรงสันเด้
อืม
อืม
ยามมื้อแลงก็นั่งเบิ่งหนังตอนเจ้าไปยามตรงให้นั่งเบิ่งหนัง
ว่าเอ๊ะดาด้า
เออ
อืม
Netflix บ่ เบิ่ง YouTube
โอ้ย YouTube นี่แหละ
มันเหมือนมีเพื่อนนะมัน
อ๋อ
อืม
มีอะไรเสียงดังหลังบ้าน
อืมไม่มัน
มันบ่มันบ่เงียบ
ไฟไฟกระแจงผม
ผม บ่เบิ่งหนัง นอนเที่ยงคืน ตื่น ตีห้าครึ่งหกโมงตื่นอยู่หั้งบ่ลุกอะนะ
อืม
ก็จักสิลุกมาหยังแหน่
ครับ
อยู่เรือนคือกันผู้เฒ่าก็จมจมเด้อ
เช้าลุกมา
พ่อกับแม่สสบายดีเนาะ
บางเทื่อนั่ง อู้เพิ่นเฒ่าแล้วแต่ใจเพิ่นเฒ่าเพิ่นไอ้
อืม ก็ไปหาหมอ
เพิ่นว่างเบิดแล้วแม่นแล้วก็ไปมีไอ้เวลาไปหาหมอเพิ่นว่างเบิดแล้วนะ
ตามนัดตามหยัง อืม
บัดนี้แนวอยู่บ้านก็ได้ได้เฮ็ดพี่ชายก็ บ่อยู่ผู้ชายก็ไปหารับจ้างหาเช้ากินค่ำคือกันจั่งซี้นะ
อืม อืม
บัดนี้ข้อยอยู่บ้านข้อยก็เลยเออได้อยู่พอได้หาซื้อแนวกินมาไว้ให้เพิ่น ไปหาหมอก็นั่นน่ะตามเวลาให้หน้าก็บ่มีคลิปหยังล่ะตัดแต่อยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> เพิ่นว่างเบิดแล้วผู้เฒ่าบ่มีแฮงเฮ็ดแล้ว ก็เลยได้ไปอยู่นำเพิ่น
วาง
ดีดี
อืมเพิ่นว่างให้ลูกเบิดแล้ว
อืม
นี่แหล้วมาก็มานี่ละ มื้อสองมื้อก็เมื่อ
คือข่อยนี่ละข่อยก็ว่างให้ลูกแล้วข่อยก็ได้
มาเยี่ยมมายามกันเนาะ
อืมมาเยี่ยมมายามพ่อให้ยาชีแล้วมีคลิปปังไหม <laughs> พ่อให้ยาชีแล้วถาม
ข่อยก็พอ ข่อยก็พอได้น้ำเขาอยู่ได้พันหนึ่ง
อืมได้บ่
เพราะเพราะอันนี้ตัวละครใหม่ๆเด้
อืมพ่อมีตัวละครใหม่ๆมันค่อยบ่จำเจมันค่อยบ่น่าเบื่อจ้ะ
เออ
เวลาเฮ็ดคลิป
เออเห็นเจ้าไปหาพระหาหยังอยู่เนาะ
เออ
หลายมุมอยู่เออไปบ้านภาษาพร้อม
ก็ไป ก็มาแล้วบ่เขาเจ้าถามว่าเอ้าเจ้าบ่ไปติบ่บ่ว่าซั่นโอ้ก็เข้าไปเล่นนำเพิ่นไป